ให้นักเรียนนะคะเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้า 152 ค่ะ ในหน้า 152 นี้นะคะจะยังเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาการบวกการลบเหมือนเดิมนะคะทีนี้นักเรียนดูในข้อ 1.1 ค่ะเขาบอกว่าแก้วตาเนี่ยมีดินสอในกล่องดินสอเนี่ยนะคะมีอยู่ 6 แท่งเขาถามว่าต้องใส่เพิ่มอีกกี่แท่งถึงจะครบ 12 แท่งนะคะสิ่งที่โจทย์ถามก็คือ แก้วตาเนี่ยจะต้องใส่ดินสอเพิ่มไปอีกกี่แท่งนะคะถึงจะครบ 12 แท่ง สิ่งที่โจทย์บอกก็คือแก้วตามีดินสออยู่ในกล่องเนี่ย6แท่งใช่ไหมคะ ทีนี้ประโยคสัญลักษณ์ที่เราจะหาเนี่ยมันคิดได้หลายวิธีนะคะทีนี้ก็จะเขียนได้หลายประโยคสัญลักษณ์นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวครูจะพาคิดแบบอย่างแรกนะคะก็คือการนำจำนวนที่เรามีอยู่ก่อน นะก็คือมีอยู่6แท่งใช่ไหม เสร็จแล้วต้องเพิ่มอีกเท่าไหร่ไม่รู้เท่าไหร่ไม่รู้ก็คือช่องสี่เหลี่ยม เพิ่มไปอีกเท่าไหร่ไม่รู้ถึงจะมี12แท่งอันนี้คือวิธีคิดแบบที่1นะคะ หรือเราจะใช้ความสัมพันธ์แบบการบวกการลบอย่างที่เราเคยทำก็ได้หรือนะคะหอรออือหรือ นะทีนี้หรือเราจะใช้เป็นเลขมากนะคะก็คือ12แท่งของเรานะเลขมากแล้ว เลขน้อยแบบนี้นะคะลบด้วยเลขน้อย มันคือความสัมพันธ์ของการบวกการลบที่เราเคยทำใช่ไหมหรือว่าการหาตัวไม่ทราบค่านะคะก็คือเอา12มานักเรียนจำได้ไหมที่เราทำกันที่ผ่านๆมานะคะเดี๋ยวครูเปิดให้ดูเนาะเผื่อใครลืมไปแล้วนะคะ นี่ ก็คือเหมือนหน้านี้ใช่ไหมเป็นบวกนะคะเราก็เปลี่ยนมาเป็นลบแบบนี้นะคะในหน้า145เนาะมันก็คือการคิดแบบหาตัวไม่ทราบค่านั่นเองถ้าในโจทย์เป็นบวกอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นลบนะแล้วเวลาลบเราก็เอาเลขมากตั้งนะคะอันนี้ก็เหมือนกันค่ะอันนี้เป็นบวกใช่ไหมเราจะหาคำตอบของบวกเราก็จะมาหา แบบนี้นะคะก็คือใช้ความสัมพันธ์ของการบวกการลบนะคะ นักเรียนก็นับจากเลขน้อยนะไปหาเลขมากนะคะว่าจะได้เท่าไหร่นักเรียนก็เอา6ไว้ในใจจากนั้นนับไปหา12นะคะ เอา6ไว้ในใจจากนั้นนับต่อค่ะ6แล้ว7 8 9 10 11 12ได้อีก6นะคะเพราะฉะนั้นแปลว่าแก้วตาเนี่ยต้องใส่ดินสอเพิ่มอีก6แท่งจึงจะได้12แท่งใช่ไหมคะ ทีนี้ต่อมาค่ะในข้อ 1.2 พลอยมีขนมกี่ชิ้น ไม่รู้นะคะอันนี้พลอยมีขนมทั้งหมดกี่ชิ้นก็ไม่รู้แต่พลอยเนี่ยเขาแบ่งขนมให้น้องไป7ชิ้นแล้วมันยังเหลืออยู่11ชิ้นนะคะสิ่งที่โจทย์อยากรู้ก็คือพลอยเนี่ยเขามีขนมทั้งหมดกี่ชิ้นสิ่งที่โจทย์บอกมาคือพลอยให้ขนมน้องไป7ชิ้นแล้วมันเหลืออยู่11ชิ้นนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ที่เราจะเขียนก็คืออันนี้คือเราไม่รู้ใช่ไหมพลอยมีขนมทั้งหมดกี่ชิ้นก็ไม่รู้จากนั้นให้น้องไป7ชิ้นก็คือหายไป7ชิ้นก็คือการลบ7นั่นเองนะคะเมื่อหายไป7ชิ้นแล้วเนี่ยมันเหลืออยู่11ชิ้น แบบนี้นะคะก็จะได้เป็นประโยคสัญลักษณ์แบบนี้นะแล้วเมื่อเราจะไปหาคำตอบ นะคะเราสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์อีกอย่างหนึ่งได้ก็คือเมื่ออันนี้เป็นลบก็เปลี่ยนเป็นบวกใช่ไหมคะเอาตัวเลขที่มีอยู่มาบวกกันนะคะก็คือ11บวก7เท่ากับเท่าไหร่ คะนักเรียนก็เอา11ไว้ในใจจากนั้นชูขึ้นมา7นิ้ว11แล้ว12 13 14 15 16 17 18เพราะฉะนั้นนะคะในข้อนี้ก็จะได้ว่าพลอยเนี่ยมีขนม18ชิ้น นะคะ ก่อนจะให้น้องไปเนี่ยเขามีขนมทั้งหมด18ชิ้น ต่อมาค่ะในหน้า153ยังเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหาเหมือนเดิมนะคะก็คือนักเรียนดูในข้อ 2.1 ค่ะต้นกล้าพับเรือกระดาษได้9ลำต้องพับอีกกี่ลำถึงจะครบ14ลำอันนี้คิดเหมือนเมื่อกี้เลยใช่ไหมที่มีดินสอ6แท่งต้องใส่อีกกี่แท่งถึงจะเป็น12แท่งนะคะก็คิดเหมือนเดิมนะ เขาถามว่าต้องพับเรืออีกกี่ลำจึงจะครบ14สิ่งที่โจทย์บอกก็คือพับไปแล้วเนี่ย9นะคะเราก็จะมาไล่ตามโจทย์นะก็คือประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้นะคะก็คือมีอยู่9ลำนะแล้วต้องบวกเพิ่มอีกเท่าไหร่ไม่รู้นะคะ ถึงจะได้เท่ากับ14อันนี้คือประโยคสัญลักษณ์ที่เราได้นะคะแต่วิธีคิดเราก็จะสลับมันเนาะ หรือหอรออือหรือ14ลบ9เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เอาเลขมากตั้งนะคะแล้วลบด้วยเลขน้อยนักเรียนสังเกตง่ายๆถ้าตรงข้างหน้าที่เราคิดมาเป็นบวกข้างหลังมันก็จะเป็นลบนะคะแต่ถ้าตรงข้างหน้ามันเป็นลบข้างหลังก็จะเป็นบวกนะคะมันจะสลับกันเนาะแปลว่าในประโยคสัญลักษณ์1ข้อที่ครูให้มาเนี่ยเราต้องมีทั้งบวกและทั้งลบนะคะใน1บรรทัดที่มีที่ว่างเนี่ยมันต้องมีทั้งบวกทั้งลบนะ อันนี้นักเรียนก็คิดโดยการเอา9ไว้ในใจนะคะแล้วก็นับไปถึง14 9แล้ว10 11 12 13 14ได้ทั้งหมด5นิ้วนะคะ ก็ใส่เลข5เป็นคำตอบนะ ก้าเนี่ยยังต้องพับเรืออีก5ลำใช่ไหมคะ ถึงจะครบ14ลำนะ ต่อมาเป็นข้อ 2.2 ค่ะ หน่อยพับถุงกระดาษได้กี่ถุง แม่ให้อีก3ถุง ทำให้หน่อยมีถุงกระดาษทั้งหมด11ถุง ตอนแรกพับได้กี่ถุงไม่รู้นะคะ แต่ว่าถ้าแม่ให้มาอีก3ถ้าแม่เนี่ยให้มาอีก3ถุงเนี่ย ถุงกระดาษทั้งหมดเนี่ยจะกลายเป็นว่ามีทั้งหมด11ถุงนะคะ ประโยคสัญลักษณ์นะ เราก็จะเขียนได้ก็คือ ตอนแรกมีเท่าไหร่ไม่รู้ใส่สี่เหลี่ยมไว้ นะคะ เสร็จแล้วแม่ให้เพิ่มมาอีก เพิ่มมาอีกก็ต้องเป็นบวกนะคะ แล้วก็เพิ่มมาอีก3 แล้วก็จะมีทั้งหมดเป็น11นะ หรือนะคะวิธีคิดอีกอย่างหนึ่งก็คือ การใช้เลขที่มีอยู่เอามาลบกันนะ เพราะข้อนี้เป็นบวกใช่ไหมคะ เราก็เลยต้องเอามาลบกันนะ ก็กลายเป็น 11 ลบ 3 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ เวลาเราจะคิดเราก็นับจากเลขน้อยไปหาเลขมากนะคะ เอา 3 ไว้ในใจค่ะ จากนั้นกำมือขึ้นมา 3 แล้ว 4 5 6 7 8 9 10 11 ได้ทั้งหมด 8 นิ้วนะคะ นักเรียนก็แปลว่าหน่อยเนี่ย ตอนแรกเนี่ยนะคะ เขาพับถุงกระดาษได้ 8 ถุงนะ จากนั้นพอแม่ให้มาอีก 3 ถุงจึงกลายเป็นทั้งหมด 11 ถุงนะคะ ต่อมาค่ะในหน้า 154 นะ เป็นแบบเดิมนะคะ เป็นประโยคสัญลักษณ์เหมือนเดิม แล้วก็ให้เราหาคำตอบเหมือนเดิมค่ะ ข้อ 3.1 แก้วตามีลูกโป่งสีแดงและสีฟ้ารวมกัน 15 ลูก เป็นลูกโป่งสีแดงกี่ลูก ถ้าเป็นลูกโป่งสีฟ้า 7 ลูก นะคะ อันนี้วิธีคิดนะคะ ก็จะเป็นแบบหน้าเมื่อกี้เลยนะ เวลาเราเขียนประโยคสัญลักษณ์จะเป็นแบบหน้าเมื่อกี้นะคะ ก็คือ มีเท่าไหร่ไม่รู้อะ สีแดงเนี่ยมันมีอยู่เท่าไหร่ไม่รู้นะคะ เสร็จแล้ว มีสีฟ้า7ลูก สีแดงเท่าไหร่ไม่รู้ รวมกับสีฟ้าอีก7ลูกแล้วได้ทั้งหมด15ลูกพอดี อันนี้คือประโยคสัญลักษณ์ที่เราได้นะคะ หรือวิธีคิดก็คือ 15 ลบ 7 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม เมื่อประโยคสัญลักษณ์ที่ได้เป็นบวกนะคะ วิธีคิดตรงนี้ก็จะเป็นลบนะ มีอยู่ 15 นะคะ แล้วเอาออกไป 7 เนี่ย มันจะเหลือเท่ากับเท่าไหร่นะ ให้นักเรียนนับจากเลขน้อยนะคะ ไปหาเลขมาก ก็คือนับจาก 7 ไปหา 15 นะคะ 7 แล้วกำมือขึ้นมาค่ะ 8 9 10 11 12 13 14 15 ได้ทั้งหมด 8 นิ้วนะคะ ก็คือ 8 นั่นเอง แปลว่ามันเป็นลูกโป่งสีแดงทั้งหมด 8 ลูก ต่อมาในข้อ 3.2 ค่ะ ใบบัวมีขนมเปียกปูนกี่ชิ้นก็ไม่รู้นะคะ แต่เมื่อใส่บาตรไป 8 ชิ้นเนี่ย ก็เหลืออีก 8 ชิ้นนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ที่เราจะได้ก็คือมีขนมกี่ชิ้นไม่รู้ ใส่บาตรไป 8 ชิ้น ก็คือหายไป 8 ชิ้นนะคะ ลบไป 8 ชิ้น แล้วมันจะเหลืออยู่ 8 ชิ้นแบบนี้นะคะ วิธีคิดค่ะ ในเมื่อประโยคสัญลักษณ์ที่ได้เป็นลบ วิธีคิดก็คือการบวกนั่นเอง เอา 8 มารวมกับ 8 ได้เท่าไหร่คะ นักเรียนเอา 8 ไว้ในใจนะคะ จากนั้นชูขึ้นมาอีก 8 นิ้ว แล้วก็นับต่อจาก 8 นะคะ 8 แล้ว 9 10 11 12 13 14 15 16 นะคะ แปลว่าใบบัวเนี่ยมีขนมเปียกปูนอยู่ทั้งหมด 16 ชิ้น ต่อมาค่ะในข้อ 3.3 ขุนมีลูกอม 18 เม็ดให้เพื่อนไปแล้ว เหลือลูกอมอยู่ 7 เม็ดนะคะ ถามว่าขุนเนี่ยให้ลูกอมเพื่อนไปกี่เม็ด ตอนแรกเนี่ยมีอยู่ 18 เม็ด จากนั้นให้เพื่อนไปเท่าไหร่ไม่รู้ เท่าไหร่ไม่รู้ของเราก็คือช่องสี่เหลี่ยมนะ แล้วมันเหลืออยู่ 7 เม็ดนะคะ สำหรับในข้อนี้นะคะจะคิดต่างจากข้ออื่นนะ ปกติในข้ออื่นก็คือ ถ้าตรงนี้เป็นลบตรงนี้ต้องเปลี่ยนเป็นบวกใช่ไหม อันนี้ไม่ใช่นะคะ เพราะว่าอันนี้นักเรียนดูให้ดีนะ มันโจทย์มันไม่เหมือนข้ออื่นๆเลยนะคะ คือมันมีจำนวนทั้งหมดมาให้ จากนั้นหายไปเท่าไหร่ไม่รู้แล้วเหลืออยู่ 7 ก็จริง แต่ว่า วิธีคิดนะคะ ก็คือ เราจะเอา 18 เนี่ยมาตั้งนะคะ จากนั้นลบด้วย 7ถึงจะได้คำตอบนะ ก็คือเอาจำนวนทั้งหมดเนี่ยตั้งไว้แล้วก็ลบด้วยจำนวนที่เหลือนะคะ เราก็จะได้คำตอบที่มันหายไปนะ ก็คือนักเรียนให้เอา 7 ไว้ในใจนะคะ จากนั้นนับไปหา 18 นะ มันก็จะเกิน 10 ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้สามารถวงกลมได้นะคะ หรือใครจะนับนิ้วก็ได้ แต่มันเกิน 10 ไปครูแนะนำว่าให้เราวงกลมดีกว่านะ มันจะได้ชัดเจนนะคะ นักเรียนวงกลมข้างล่างได้นะ ข้างล่างมีที่เหลือนะคะทีนี้ให้นักเรียนวงกลมตั้งแต่ 7 ไปหา 18 นะ 7 แล้วก็เป็น 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ทีนี้เรามานับกันนะคะว่าเราได้วงกลมทั้งหมดกี่วง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เราได้วงกลมทั้งหมด 11 วงนะคะขุนเนี่ยให้ลูกอมเพื่อนไป 11 เม็ดนะคะ ต่อมาเป็นหน้าสุดท้ายของวันนี้นะคะ ในหน้า 155 นะ อันนี้นะคะจะเป็นเรื่องของโจทย์ปัญหานะ แต่เป็นการสร้างโจทย์ปัญหาจากภาพนะคะ นักเรียนดูในภาพนะ เด็กชายคนนี้นะคะเขาบอกว่าชื่อขุนนะคะเขามีปลาในถุงเนี่ย3ตัวใช่ไหม จากนั้นนักเรียนดูปลาในตู้นะคะ ปลาในตู้เนี่ยมีอีกทั้งหมดอีก10ตัวนะนับแล้วได้10ตัวนะคะ ทีนี้นักเรียนดูค่ะ โจทย์ปัญหาข้อแรกที่เขาจะให้เราสร้างก็คือนักเรียนดูนะเขามีคำมาให้แล้วและให้เราต่อนะคะ ให้เราสร้างโจทย์ปัญหาต่อ ข้อแรกค่ะ ขุนมีปลาในตู้ปลา10ตัว ซื้อมาอีก3ตัว สิ่งที่เราจะต่อคืออะไรดีคะ แปลว่าสิ่งที่เราจะต่อคือ ขุนมีปลาทั้งหมดกี่ตัวใช่ไหมคะ เราก็เขียนลงไปเลยนะ ขุนมีปลาทั้งหมดกี่ตัว ขออุนอ ขุน มออี มี ปอลออา ปลา ขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ ทอ อะ งอ ทางไม่โท ทั้ง หอ มอ โอ ดอ หมด กออีกีไม้เอก กี่ ตออัว ตัว ก็จะได้ว่าขุนมีปลาทั้งหมดกี่ตัวนะคะ ในข้อแรก ต่อมาข้อที่2ค่ะ เขาบอกว่าขุนมีปลาในตู้ปลา10ตัว มีปลาในถุง3ตัว เราได้โจทย์ปัญหาการบวกมาแล้วอันหนึ่งใช่ไหมคะ ทีนี้อันนี้เราอยากเขียนอีกนะคะ ที่เป็นการบวกนะ แต่เราเอาไปแล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้น อีกข้อหนึ่งนะคะก็คือ ขุนมีปลาในตู้และปลาในถุงรวมกันกี่ตัว เราก็มาเขียนกันนะคะ ขออุนอ ขุน มออี มี ปอลออาปา นอไอใน ตออูตูไม้โท ตู้ ลอแอะและ ปลออาปา นอไอใน ถออุงอถุง รออัวมอรวม กอ อะนอ กัน กออีกีไม้เอกกี่ ตออัวตัว นะคะ เราก็จะได้ โจทย์อีกอันหนึ่งก็คือขุนมีปลาในตู้ปลา10ตัว มีปลาในถุง3ตัว ขุนมีปลาในตู้และปลาในถุงรวมกันทั้งหมดเนี่ยไปกี่ตัวนะคะ ต่อมาค่ะ ด้านล่างเขาบอกให้สร้างโจทย์ปัญหาการลบนะคะ ขุนมีปลาทั้งหมด13ตัว นำไปให้เพื่อน3ตัว เราจะแต่งต่อว่าอะไรดีคะ ขุนเหลือปลากี่ตัวนะคะ แล้วก็มาเขียนกัน ขออุนอ ขุน หอลอเอือ เหลือ ปอลออา ปลา กออีกีไม้เอกกี่ ตออัวตัว แบบนี้นะคะ ต่อมาค่ะ ขุนมีปลาในตู้ปลา10ตัว มีปลาในถุง3ตัว เราแต่งต่อว่าอะไรดีคะ ขุนมีปลาในตู้มากกว่าปลาในถุงกี่ตัวใช่ไหมคะ หรือใครจะแต่งว่าขุนมีปลาในถุง มีน้อยกว่าปลาในตู้กี่ตัวก็ได้นะคะ แต่นี้ครูจะเอามากกว่านะ เพราะว่าในโจทย์เนี่ยเขาเอาเลข10ขึ้นก่อนนะคะ เขียนพร้อมกันนะ ขออุนอ ขุน มออี มี ปอลออา ปา นอไอ ใน ตออูตูไม้โท ตู้ มออากอ มากกวอากวาไม้เอกกว่า ปอลออาปา นอไอใน ถอ อุ งอ ถุง กอ อี กี ไม้เอก กี ตอ อัว ตัว ข้อนี้เราก็จะได้ว่าขุนมีปลาในตู้ปลา10ตัว มีปลาในถุง3ตัว ขุนมีปลาในตู้มากกว่าปลาในถุงกี่ตัว ต่อมาเป็นการเฉลยนะคะ ในหน้า 152 ข้อ 1.1 โจทย์ถามตอบ 12 โจทย์บอกตอบ 6 ประโยคสัญลักษณ์คือ 6 บวกช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 12 หรือ 12 ลบ 6 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ตอบ 6 ค่ะ ข้อ 1.2 โจทย์บอก 7 และ 11 ประโยคสัญลักษณ์คือ สี่เหลี่ยมลบ 7 เท่ากับ 11 หรือ 7 บวก 11 เท่ากับสี่เหลี่ยม ตอบ 18 ค่ะ ต่อมาในหน้า 153 ข้อ 2.1 สิ่งที่โจทย์ถาม 14 สิ่งที่โจทย์บอก 9 ประโยคสัญลักษณ์คือ 9 บวกช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 14 หรือ 14 ลบ 9 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ตอบ 5 ค่ะ ข้อ 2.2 สิ่งที่โจทย์บอก 3 และ 11 ประโยคสัญลักษณ์คือ ช่องสี่เหลี่ยมบวก 3 เท่ากับ 11 หรือ 11 ลบ 3 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ตอบ 8 ค่ะ ต่อมาค่ะในหน้า 154 ข้อ 3.1 ประโยคสัญลักษณ์คือ ช่องสี่เหลี่ยมบวก 7 เท่ากับ 15 หรือ 15 ลบ 7 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ตอบ 8 ข้อ 3.2 ช่องสี่เหลี่ยมลบ 8 เท่ากับ 8 หรือ 8 บวก 8 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ตอบ 16 ข้อ 3.3 ประโยคสัญลักษณ์คือ 18 ลบช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 7 หรือ 18 ลบ 7 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม ตอบ 11 ค่ะ ต่อมาในหน้า 155 ข้อแรกนะคะ เป็นโจทย์ปัญหาการบวก ตอบว่าขุนมีปลาทั้งหมดกี่ตัว ข้อ 2 เป็นโจทย์ปัญหาการบวกนะคะ ตอบว่าขุนมีปลาในตู้และปลาในถุงรวมกันกี่ตัว ต่อมาข้อ 3 เป็นโจทย์ปัญหาการลบ ตอบว่าขุนเหลือปลากี่ตัว และข้อสุดท้ายนะคะของโจทย์ปัญหาการลบคือ ขุนมีปลาในตู้มากกว่าปลาในถุงกี่ตัว สำหรับวันนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ